ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ฮะอัปเดตนิดหนึ่งที่พยายามที่จะยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน นี่คือคลิปที่ White House นำเสนอล่าสุดนะคือภูมิใจในการเป็นประธานาธิบดีสันติภาพ
ค่ะ
ก็ได้โอกาสนะอัปเดตภาพสวยๆที่ผู้นำยุโรป
เออ
เดินทางมาทำเนียบขาวไง
ค่ะ
รวมไปถึงเซเลนสกี้ ใช่ไหมเซเลนสกี้อุตส่าห์ใส่สูทมานะเพื่อมาเจรจาพูดคุยนะหาแนวทางยุติสงคราม
ค่ะ
เนี่ยมาครงก็มาใครต่อใครก็มาฮะ นะแล้วนี่คนนี้ แสดง อ่าก็คือ เซเลนสกี้
เซเลนสกี
นะแล้วก็เจรจากันอย่างที่เราเห็นไปแล้ว แต่นี่คือภาพอัปเดตโดย
ค่ะภาพ
White House
ค่ะ
นะคือแน่นอนมีนัยยะทางการเมือง ต้องการจะสร้างคะแนนนิยมความน่าเชื่อถือให้กับตนเองสำหรับโดนัลด์ทรัมป์
ค่ะ
แล้วล่าสุดหลังจากพูดคุยกับทาง ผู้นำยุโรปแล้วก็เซเลนสกี้แล้ว โดนัลด์ทรัมป์ก็โทรศัพท์คุยกับปูติน
ค่ะ
นะการเจรจาหลังจากนี้ จะคุยกันระหว่างปูตินเซเลนสกี้แล้วก็โดนัลด์ทรัมป์ในฐานะผู้อำนวยความสะดวกเนี่ยจะคุยที่ไหน
โดนัลด์ทรัมป์ ค่ะ
มาครองประธานาธิบดีฝรั่งเศสฮะเสนอ
C'est que
ให้ใช้สวิตเซอร์แลนด์เป็นเจ้าภาพจัดการ
très on parle d'une reconnaissance de
ประชุม
อืม
droit, parce que
สวิตเซอร์แลนด์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็น
reconnaissance de droit, c'est-à-dire en quelque sorte
ดินแดนที่เป็นกลาง
que des pays garants le droit international
นะอันนี้ฝรั่งเศสผู้นำฝรั่งเศส
force,
เสนอ
ค่ะ
parce qu'on ouvre une boîte de Pandore.
นะ ในขณะที่สวิตเซอร์แลนด์เอง
Qu'elle
ก็ขานรับ
อืม
นะ
Conseil fédéral,
เนี่ยโดยรัฐมนตรีต่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์ฮะแถลงข่าวว่าสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
พร้อมเต็มที่
approfondie.
นะที่จะเป็นประเทศ
Il a défini
จัดการประชุมสำคัญนี้
et il a défini
นะนักข่าวถามว่าอ้าวต้อนรับปูตินเนี่ย
disons, donné
นะพร้อมไหม
ค่ะ
นะได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศเรียบร้อยไหม
international
นะรัฐมนตรีต่างประเทศของสวิตบอกว่าได้รับอนุญาตให้เข้าสวิตได้ปีที่แล้วรัฐบาลสวิตวางกรอบการใช้สิทธิ์คุ้มกันแก่บุคคลภายใต้หมายจับระหว่างประเทศถ้ามาประชุมสันติภาพไม่ได้มาด้วยเหตุผลส่วนตัวมาได้
อืม
อันนี้สวิตเซอร์แลนด์นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาส
Elle s'est
ที่จะประชุมกันที่สวิตเซอร์แลนด์หลังจากนี้
là-dessus.
นะ
Il a défini les
มีสองตัวเลือกก่อนหน้านี้สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยหนึ่งแล้วก็สองที่
ตะวันออกกลาง
โป๊ปโป๊ปอะ
อา
วาติกัน
วาติกัน
นะแต่ว่าน่าจะเป็นที่นี่ดูทรงแล้ว
ค่ะ
นะแต่ก็ต้องรอดูว่าทางปูตินว่ายังไงนะส่วนดีไซเนอร์ยูเครน นะก็ออกมาพูดถึงความภูมิใจของชุดล่าสุดของเซเลนสกี้
เพราะเขาไม่ได้แต่งแบบนี้บ่อย ๆ นะนะ
เออก็
ดีไซเนอร์ถึงกับออกมาเปิดเผยเลยค่ะ
เอาใจโดนัลด์ทรัมป์หน่อยเดี๋ยวโดนเลคเชอร์อีก
ค่ะ เออ มีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ นะสำหรับสูทนะ บอกว่าดูใกล้เคียงกับชุดสูทพลเรือนมากขึ้น เมื่อเทียบกับชุดทหารที่เซเลนสกีนิยมสวมใส่ค่ะ
เอ้แต่ผมว่ามันก็มันก็สวยดีนะอันนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องจุดยืนทางการเมืองอะนะ
อืม ๆ ค่ะ
ก็ดูสวยอะ
ก็ดูสวย
สูตรแบบเนี้ย
ค่ะ
มันดูแบบกึ่งกึ่ง
แต่มันก็ดูไม่ ไม่ ไม่เห็นรายละเอียดมากนะ
เออนะแต่สาระสำคัญทีนี้ฮะ
ดำ ค่ะ
ใน White House Fanpage Official ของ White House ลงภาพภาพนี้นะ นั่นก็คือภาพการพูดคุยในห้องทำงานของประธานาธิบดี บอกว่าเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์
ค่ะ
ได้ต้อนรับผู้นำยุโรปนะในห้องทำงานนี้แล้วนำเสนออยู่สองภาพภาพบน เนี่ย แล้วภาพล่าง
ค่ะ
นะ ภาพบนเนี่ยเห็นประธานาธิบดีนั่ง
ค่ะ
นะแล้วก็มีแผนที่เห็นไหมสังเกตดูแผนที่นะ
เออ
แล้วก็ภาพล่าง
ค่ะ
ในมุมมองจากฝั่งประธานาธิบดีเห็นสีหน้าท่าทางของผู้นำยุโรปและเซเลนสกี้
ค่ะ
นะ สันติภาพนะ สันติภาพเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นแต่มันมีนัยยะอะไรถึงเอาภาพนี้ไง
ค่ะ
อ่าถ้าดูถัดไปถ้าดูภาพนี้ แผนที่ก็คือแผนที่ที่เราให้ดูเมื่อวาน
ค่ะ
แต่ อันนี้เขาให้เห็นที่ตั้งเลยว่าตั้งให้เหล่าบรรดาผู้นำยุโรปดู
<chuckles>
แต่ไม่ได้มีการเปิดเผยว่าโดนัลด์ทรัมป์พูดอะไร
คุยรายละเอียดอะไร
คุยรายละเอียดอะไรเงื่อนไขต่างๆที่บอกว่ามีโอกาสสูงว่าปูตินเนี่ยก็อาจจะรับได้เนี่ย
ค่ะ
ฝั่งนี้บอกว่าจะไม่ยอมเสียดินแดนนะแต่แผนที่นี้มีนัยยะนะอ้าวแล้วถ้าดูอีกภาพหนึ่งจะชัดขึ้น
อืม ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยฮะ แผนที่อันนี้ก็คือแผนที่ยูเครน
ค่ะ
ซึ่งเป็นสถานการณ์การสู้รบปัจจุบันที่แรงเงาอ่ะ
อืม
ก็คือพื้นที่ที่รัสเซีย ญาตราทัพเข้าไปยึดครองเอาไว้
ค่ะ
สี่แคว้นของยูเครน
อืม
นะ
ลูฮาน โดเนต ซาริโปเซียค่ะ แล้วก็เคอร์ซอนค่ะ
มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่า ถ้าเกิดว่า ยูเครน ยอมสละสองพื้นที่ ก็คือโดเนตกับลูฮันส์
ค่ะ ด้านบน
นะแล้ว ฝั่ง ยูเครนเนี่ยถอนออกไปหมด
อืม
ถอนทหารออกไปจากโดเนตหมด
ค่ะ
นะ สองแคว้นที่เหลือคือเคอร์ซอนกับซาปอริเซีย
ซาโปริเซีย
รัสเซียเต็มใจที่จะยุติการยึดครอง
อ๋อ
อันนี้คือกระแสข่าวไง
นี่คือเงื่อนไขนะกระแสข่าว
อ่าเพราะฉะนั้น การสนทนาเนี่ยปูตินได้บอกกับได้โดนัลด์ทรัมป์ได้บอกกับ เซเลนสกี้และผู้นำยุโรปด้วยหรือไม่
เซเลน อา
ถ้าแบบนี้โอเคไหม
ค่ะ
เราไม่ทราบแต่มีแผนที่ที่วางอยู่ <laughs> คิดว่าก็จะคุยลับอะไรกันเขายังไม่ได้เปิดเผยไงไอ้ที่เราเห็นน่ะคือนั่งพูดคุยแล้วให้สัมภาษณ์สื่อ
อะฮะ
นะแต่เวลาคุยในห้องนี่แบบนี้
ค่ะ
มีแผนที่นี่ด้วยหรือไว้ประดับเฉยๆเหรอคงไม่ใช่อ่ะ
ต้องมีนัยยะอยู่
ต้องมีนัยยะ
ค่ะ
นะแล้วดูสีหน้า ภาพที่ ไวท์เฮาส์เลือกมาเนี่ยครุ่นคิดนะ
<laughs>
ครุ่นคิด นะค่อนข้างจะครุ่นคิด
ค่ะ
นะ แล้ว โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบอกกับสื่อเลยว่าได้คุยกับปูติน
อืม
นะได้คุยกับวลาดิเมียร์ปูติน
ค่ะ
จุดยืนของโดนัลด์ทรัมป์นะในการแสวงหาสันติภาพ
ค่ะ
นะให้กับรัสเซียกับยูเครนเนี่ยเขาบอกเลยได้คุยโดยตรงกับปูติน
อืม
เห็นไหมหลังจากการพูดคุย
ค่ะ
Solid meeting, good meeting, maybe a great meeting, and uh, we're gonna try and work out a trilat. I spoke indirectly with President Putin today. We're gonna call President Putin right after this meeting. Um, I'm sure we're gonna have a solid meeting, good
ได้คุยกับปูติน แล้วก็หลังจากคุยนี้แล้วก็คุยกับปูตินอีก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นยืนยันได้ว่าสหรัฐจะยังมีบทบาทในการรักษาสันติภาพให้กับยูเครน นะแต่ว่ามีเงื่อนไขอะไรเขาไม่พูดไง
อืม
นะยูเครนต้องยอมทำอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไปให้สัมภาษณ์ ทางโทรศัพท์กับ Fox News นะ เขาบอกว่าเขาอบอุ่นมาก ในการพบปะ เจอกันที่阿拉สก้ากับปูติน
ค่ะ
นะแล้วก็บอกว่าลงจากเครื่องบินมาคุณคงเห็นนะ
อืม
นะเดินมาจับมือกัน
ค่ะทักทาย
นะ
จับมือ
ทักทายกัน
ค่ะ
นะแล้วโดนัลด์ทรัมป์ถูกถามว่าที่คุยเร็วๆเนี้ย มีเงื่อนไขอะไรบ้างหรือเปล่า นะวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยยื่นเงื่อนไขอะไรแล้วโดนัลด์ทรัมป์คุยกับปูตินต่อหน้าผู้นำยุโรปเจ็ดคนแล้วก็เซเลนสกี้อีกคนหนึ่งที่ทำเนียบขาวเลยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าไม่ได้คุยกับปูตินต่อหน้าผู้นำโลกคนอื่นๆ
เออ ค่ะ
เพราะคิดว่านั่นจะเป็นการไม่ให้เกียรติกับปูติน
อืม
ไม่ทำแบบนั้น
ค่ะ
แต่ใครก็ไปทำแบบนั้นกัน แล้วจริงๆแล้วปูตินก็ไม่ยอมคุยจากคนในยุโรปด้วย
ค่ะ
นะส่วนเงื่อนไขต่างๆนะเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียด
ค่ะ
แต่ อันนี้ประโยคนี้ออกทาง Fox News เลยนะ Fox News เนี่ยถามว่ามีหลักประกันอะไรในอนาคตในการป้องกันยูเครน
อืม
โดยทรัมป์บอกรับรองได้ยินดีช่วยเหลือ
And
นะแต่สิ่งสำคัญก็คือ
many points. Uh, there are
ได้มีการยืนยัน
just a very few that
นะว่า
left. Some
โดยเจ้าที่ทำเนียบขาวว่าทรัมป์จะไม่ส่งทหารสหรัฐไปปกป้องยูเครนแต่จะใช้วิธี อื่นๆ
But we have a very good chance of getting there.
นะ แล้ว
There, but we have a very
ได้มีการ
getting there. I would
เปิดเผยว่า
uh, President
สิ่งสำคัญก็คือ
We were together almost three hours.
นะ ยูเครนอันนี้โดนัลด์ทรัมป์พูดผ่าน Fox News เลยนะ
ค่ะ
And we agreed on a lot of points.
ยูเครนเนี่ย
I mean, a lot of points were agreed on.
ต้องไม่เข้าร่วมกับ นาโต้
There's not that much as, you know, one or two
อืมอันนี้โดนัลด์ ทรัมป์ยืนยัน
อันนี้โดนัลด์ทรัมป์พูดเลย
ค่ะ
significant items, but I think
นะเป็นเงื่อนไขหนึ่งเลยต้องไม่เข้าร่วมกับ
อืม
it's really up to
นาโต้
ค่ะ
แล้วจริงๆมันก็เป็นเงื่อนไขที่รัสเซียเนี่ยบอก
President
ตั้งแต่
นะ
And uh, I would also
ต้น
เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะ
say the European nations, uh, they have to get involved a little bit, but
เริ่มปรากฏเป็นรูปเป็น ร่าง หนึ่ง ยูเครนคงต้อง
it's up to President Zelensky.
ยอมสละ
I think we
ไม่เข้าเงื่อนไขไม่เข้านาโต้ต้องยอม
เออ ไม่เข้านาโต้
next meeting. They're gonna set up a meeting now between President.
ยอมรับตรงนี้แล้วสองอาจจะต้องยอมสละพื้นที่
ค่ะ
บางส่วน
Very substantial
นะ ถ้าไม่สละ
in many ways.
ก็มีโอกาสทะลบต่ออาจจะเสียเยอะกว่าเดิม
เออใช่
Meeting, as you know,
นะอันนี้คือสถานการณ์ล่าสุด
go with the
นะซึ่งสถานการณ์เนี่ย
of Russia,
ทิศทางแนวโน้ม
and I think
ดีกว่าก่อนหน้านี้
อืม ก็ต้องรอดู
possibility that something could come
ท่าทีทั้ง
อ่
of
รัสเซียแล้วก็ยูเครนต้องคุยกันอีก
า มันก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยขยับลงมา
seven very powerful
ค่ะ คลา
<laughs> นะ
leaders.
ยความกดดันนิดหนึ่ง
อ่าอันนี้ก็คือเรื่องสันติภาพที่โน่น